ยืนไม่ขาไหม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องควายไทยไล่ทุ่งหลงช่องเจ้าของแล้วพี่น้องครับวันนี้
ยืนอีก ยืนอีก
มาออกมาเลาะเด้อครับมาชมบรรยากาศพี่น้องก็ยังอยู่ฟาร์มควายงาม ของนายห้อยเป็ดเราคือเก่าละครับนี่ทั้งอำเภอหนองเรือพี่น้องบ้านทรัพย์เจริญเนี่ยพี่น้องครับ ซื้อฟาร์มเอียงก็คือนายห้อยลืม
ป.เจริญฟาร์มครับ
ป.เจริญฟาร์มนี่ครับอยู่กับเจ้าของนายห้อยเป็ดนายห้อยสวัสดีครับ
ฟาร์ม ครับผมสวัสดีครับ
นายห้อยเป็ดเนาะครับเนาะที่เพิ่นวงการควายเพิ่นรู้จักกันนี่แหละครับมื้อนี้สิพามาชมควายงามในคอกเด้อพี่น้อง สามสี่ตัวนี้โชว์แม่นบ่นายห้อยบ่ได้เปิดแม่นบ่ครับ
ครับผม
โชว์ให้พี่น้องเกษตรกรเบิ่งว่าควายงามควายเกรดพรีเมียมเพิ่นเป็นจังไดครับเพราะว่า ตัวสามสี่ตัวนี้แล้วว่ามีคนมาจับจองแล้วเพิ่นก็เลยอยากให้พี่น้องเห็นซื่อๆก็เลยบ่ได้โชว์บ่ได้เบิ่งราคาครับ แต่ว่าแม่แรกนี่เพิ่นซื้อหยังครับนายห้อย
ชื่อวันเฮงครับ
วันเฮง
ครับผม
วันเฮงเป็นเป็นสาวเนาะครับอายุหลายปานใด
ครับสาวยี่สิบแปดเดือนครับ
ยี่สิบแปดเดือนโอ้ยเบิ่งว่ามันควายโผล่บ่แล้วพี่น้องความใหญ่ความหนาตอนนี้สูงหลายปานใดครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบเก้าครับ
อ๋อ ร้อยสี่สิบเก้าเด้พี่น้องเจ้าของเราสูงโพดพี่น้องควายเราก็เลยสูงเตี้ยกว่าคนหลาย ต้องพี่น้องต้องมาเบิ่งด้วยตัวเองครับอยากเห็นควายระดับพรีเมียมจังซี่พี่น้องเบิ่ง ความหนาความใหญ่ความอ่างของควายสาวไหมพี่น้องครับคุณนะมันเป็นลูกเต้าทายาททั้งใดครับตัวนี้
ลูกไอ้ ท้องแท้ครับ
ลูกสาวเจ้าทองแท้
ครับ
แม่เพิ่นนี้ครับ
แม่โบซีพี่ครับ
แม่แม่โบซีพีเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งห่างกว่าเบิ่งไทยตันจูรูเลยพี่น้องเอ้ย อาดควายเกตนี่พี่น้องก็ชมเป็นบุญตาเอาครับขันเกษตรกรก็ได้พี่น้องเพราะว่าราคานี่บ่ต้องว่าฮอดเป็นบ่ในห้อยนี่ เพิ่นว่าราคาจับต้องตอนนี้โลกว่าเด้พี่น้องตัวนี้ครับ ผมก็ไทยขออนุญาตไทยให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมได้ชมครับว่าควาย เกรดพรีเมียมควายงามระดับ
เรียนดีๆ
ระดับเป็นหนึ่งเสียครับเบิ่งดูว่า ท่านเข้าสนามบ่ครับตัวเนี้ยในห้อย
นี่ร้องแชมป์อยู่งานห้วยแถลงครับ
โอ้ระดับดีกรีร้องเข้มหมดวะนี่แม่ปีล่าสุดนี่บ่ครับ
ครับผม
ป้าแสดงว่าเพิ่นสิมีชื่อเสียงโด่งดังหรือว่าซั่นเนี่ย ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบที่เพิ่นมาจับจองกับมาจากพุ่นบ่ในห้อย
บ่ครับอยู่เลาะบ้านเขานี่แหละ
ที่ว่ามันเพิ่นเห็นอยู่ในงานประกวดเพิ่นนี้ เบิ่งหน้าตาเพิ่นคักๆก็พี่น้องเบิ่งให้เบิ่งอีกรอบนึง เพราะว่ามันหลายตัวผมที่ถ่ายแบบเร็วๆให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่ง เบิ่งหน้าตาเพิ่นกับควายเรากับมิตรโตแสนลูกเชื่องดีดีครับนี่ ให้ความร่วมมือในการไทยทำอย่างดีครับเบิ่งเอา ไว้ระดับราคาเป็นโลกว่าหรือเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่แต่เบิ่งละเฮาพี่น้องครับควายเพิ่นงามสมราคาเพิ่นละเอาไปในห้อยไปเบิ่งตัวต่อไปครับตัวนี้เพิ่นฮ้อนแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งในคอกพุ่นละ หาพี่น้องมาเบิ่งตัวที่สองสาวซ้ำน้อยตัวที่สองของนายห้อยแล้วนะครับนี่เป็นการชมบรรยากาศในฟาร์มครับมาเบิ่งควายงามเกรดพรีเมียมครับ ตัวที่สองนี่เพิ่นซื้อจังไดครับนายห้อย
ชื่อใบเอิญครับ
ใบเอิญ ป้าพี่น้องผมกับบ่มีมุมกล้องให้เบิ่ง มันสูงหลายบันไดครับในห้อยนี่
ร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามตอนนี้อายุหลายบันไดครับ
สิบแปดเดือนครับ
โอ้ควายสิบแปดเดือนเบิ่งห่างเบิ่งนี่ดูพี่น้องเป็นเล่าทั้งใดครับในห้อยพ่อใดครับ
นี่ลูกเงินอุทัยครับ
ลูกเงินอุทัย
ครับ
แม่เด
แม่เบิ่มพันล้านครับ
แม่เป็นเบิ่มพันล้านโอ้ยควายเราแม่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆ แต่พี่น้องก็ได้แต่ชมเด้อครับอย่าอยากได้ของเราเด้อครับตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นเว้ากันไว้แล้วเพิ่นติดมัดจำแล้วห้างใดคันหลุดมัดจำก็ค่อยมาโทรสอบถามตามเบิ่ง แต่ว่าผมที่ หมุนให้เบิ่งได้บ่ครับเดี๋ยว <laughs> ผมถ่ายอยู่ทางนอกพี่น้องครับนี่อึ๊บเบิ่งใกล้ๆอยู่พี่น้องเถี่ยเบิ่งควายงาม แต่ว่ามุมกล้องก็บ่ได้ครับควายเราตัวใหญ่มันเต็ม เต็มเบิดเลยหน้าจอโทรศัพท์ผมพวกเบิ่งเอา
ยืนดีๆลูกยืนดีๆถอยหลังดู
ปาดควายระดับเกียรติประกวด
ถอยดีๆขานั่นไหม
ตัวนี้นี่ในห้อยท่านมีเข้มการันตีบ่เนี่ยครับ
ตัวนี้มันติดรอบเทละยี่สิบตัวสิบห้าตัวสิบตัวนะครับ
อ๋อ ปาดกับบ่ธรรมดาเด้
มันควายมันมันหากระสมบูรณ์มันมันได้ไปบืนแต่ตั้งแต่รุ่นใหญ่เขา
ที่
ครับควายมันสูงเกินร้อยสี่สิบนะ
โอ้มันสูงเกินอายุ
ครับเกินอายุมัน
นี่เบิ่งดูพี่น้องอายุหน่อยๆความสูงมากหลายไหมครับเบิ่งออก เป็นควายสาวที่เราคัดสรรมาครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เข้าผ่านสนามประกวดแล้วครับแต่ว่าก็ได้ ดีกรีเป็นสิบยี่สิบตัวสุดท้ายพุ่นละครับนี่ ก็บ่
จะคัดออกควายเทละแปดสิบเก้าสิบพุ่นเนาะ
ครับเบิ่งเอาพี่น้องระดับควายงามพี่น้องกับเบิ่งเบิ่งหน้าตาเพิ่นดูครับพุ่นนะ เบิ่งหน้าตาเพิ่นดูควายงามเป็นสีเด้พี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำหน้าแหลมคมขนาดเลยพวกครับ เบิ่งเอิกหมักเผาเบิ่งคออ่องเบิ่งถุงน่องขาวจั่ว แถมตัวนี้เบิ่งชมคือมีกำไรพร้อมบ่ในห้อยเบิ่งเอาครับ ให้ชมเด้อครับให้ชม ให้ชมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรียกน้ำย่อยครับ เพราะควายงามเกตนี่ผมก็หายพี่น้องเบิ่งได้ยากเด้ครับแถวบ้านผมก็ทายแน่เจียบเบิดสุดโตแล้ว พอดีเมื่อนี้โอกาสดีก็เลยมาเห็นอีก ของนายห้อยเราอยู่ทั้งพี่ก็เลยขออนุญาตทายไปพ่อแม่พี่น้องผมได้เบิ่งครับนี่ เป็นสาวตัวที่สอง
ยืนดีๆลูก
อ่าบัดนี้มาพ่อกันตัวต่อไปป่ะนายห้อยบัดนี้ ชมแบบด่วนๆเด้อพี่น้องครับ
ไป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 ทั้งคนไปยังไม่กวนน้องไป ทั้งคนละ
นี่ครับก็ยกข้อข่างกันเลยดิพี่น้อง
อุ้ยเห็นมาเนี่ย
ตัวนี้ก็สีสียังในห้อยเอิ้นสีดอกเล้าบนเนี่ย
ครับสีดอกเล้าครับ
อ่าตัวนี้เกี้ยงคนลนอยู่พี่น้องครับนี่ คนซื้อไหนครับในห้อยตัวนี้
อันนี้ซื้อปีใหม่ครับน้องปีใหม่ครับ
เนาะ น้องปีใหม่โอ้ยน้องปีใหม่อายุได้จากมือจากเดือนแล้วครับ
ได้สิบ มันที่เต็มปีวันที่ยี่สิบนี่แหละครับวันที่ยี่สิบเดือนนี้แหละ
โอ้ยังพันพอปีทีเดียว <laughs> น้องปีใหม่ว่าท่านพอปีพี่น้องสูงลายบันไดแล้วครับตอนนี้
ยังครับ ครับ ร้อยสี่สิบครับ
ปาดขวยว่าท่านพอปีสูงร้อยสี่สิบพี่น้องเบิ่งปีคนลูกเกี่ยงคนลนอยู่ คนเป็นลูกเต้าเล่าทั้งใดในห้อย
<coughs> ลูกเบิ่มพันล้านเมีย สายอุทัยครับ
โอ้ของเราเน้นสายอุทัยเท่านั้นเลยพี่น้อง
มึงอยู่นะลูกยืนดีๆยืนดีๆมาพี่ย้ำมาพี่แล้ว
พ่อเป็นเบิ่มพันล้านครับแม่สายอุทัยเบิ่งเบิ่งความใหญ่ความนั่นดูพี่น้อง
ยืนดีๆดูขาหลังขาหลังขาหลัง
โอ้ โอ้ตัวนี้ก็เข้าสนามแล้วคือกันไม่บอกในห้อย
ยืนดีๆ ครับ
สร้างได้บนปอกกล้วยได้พี่น้องครับเนี่ยเบิ่งเอา <laughs> ควายสี่ฮอดปีอยู่เนี่ยครับอีกอาทิตย์กว่าเบิ่งดูครับสูงตั้งร้อยสี่สิบแล้วไหมพี่น้อง
ยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆ อย่ามาพี่อย่ามา
สีก็งามครับเบิ่งเอา
อย่ามาลูกอย่ามาอย่ามา
เบิ่งแข้งเบิ่งขาตัวนี้ดูพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ได้แต่ชมคือเก่าเด้อครับนี่เราบ่เปิดเด้อพี่น้อง
อย่ามา
เพิ่นเว้ากันไว้แล้วครับเกรดพรีเมียม ผมก็ทายให้พี่น้องเลยผู้ชมได้รับชมคือเก่าแหละครับ ให้ห้อยเจ้ามุนเบิ่งให้ทั้งท้ายด้วยตัวนี้ผมบอกเข้าไป
มาลูกละมาพี่มาพี่ มา
ว่าอย่างย่างทั้งท้ายตีเบิ่งหางดูพี่น้องพวก
มา
โอ้ยสีเกี้ยงคนล้นเลยพี่น้อง เกี้ยง
ยืนดีๆดูขาหลังมา
เกี้ยงดีดีควายเราครับเบิ่ง
ยืนดีๆยืนดีๆเออ
ทายกันในคอกด้วยพี่น้องคนก็ฮ้อนควายก็ฮ้อนก็เลยได้ทายในคอกนี่ละ โอ้เบิ่งความ ใหญ่ความงามความอลังการตัวนี้มีรางวัลการันตีบ่ในห้อย
ยังบ่ทันได้ติดครับติดแต่รอบสิบตัว
โอ้รอบสิบตัวสุดท้าย
ครับ
ปาดกันรอบสิบตัวสุดท้ายก็บ่ธรรมดาเลยเนาะในห้อยมันบ่ แสดงว่าส่งเข้าประกวดเรียยุ่นบ่ครับเนี่ย
ไปกับไปเรื่อยอยู่ครับไปหาเรียนไปซะแล้ว
ไปหาพบปะพี่น้องชาวควายน้ำกันเนาะ
ครับ หาหมู่หาพวกไปซะแล้ว
นี่ครับ เป็นตัวที่สามเด้อพี่น้องที่ได้รับชมครับบัดนี้สิพาไปชมตัวที่สี่ตัวที่สี่ตัวพ่นตีได้ห้อย
ครับผม
ไปพี่น้องไปชมพี่น้องตัวที่สี่ครับนี่ มาทั้งท้ายเลยพี่น้องครับเบิ้งเอาพุ่น ตัวนี้นี่ครับเพิ่นซื้อจังไดได้ห้อย
อันนี้ซื้อพรรษาครับ
น้องพรรษาเพิ่นอายุหลายบันไดครับ
อายุสิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนโอ้สูงหลายบันไดแล้วครับตอนนี้
ร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้าแล้วครับ
แปดเดือนร้อยสี่สิบห้าพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> ฟ้าเต็มจอเตื้อลือเลยพี่น้อง มันเป็นลูกเต้าเล่าทั้งใดในห้อยตัวนี้
ตัวนี้ลูกสร้างอุดรแม่เป็นลูกเจ้าแบงครับ
โอ้ลูกของพ่อช้างอุดรแม่เจ้าแบ่งเลยพี่น้อง ไพ่แบบที่ละพี่น้องเพิ่นโตใหญ่ ตัวนี้ใหญ่พร้อมหนาพร้อมครับตัวนี้ ผมรู้ครับปุ่นเป็นควายที่
เห็นไหม
มีการจับจองกันไว้แล้วเด้พี่น้องครับนี่ ขันหลุดมัดจำยังไงพี่น้องก็ค่อยโทรมาสอบถามน้ำก้นนะครับตอนนี้โชว์ครับนี่ เบิ่งทั้งถ่ายเพิ่นรู้ครับปุ่นเบิ่งอีปีเพิ่นสองสั่นเลย เบิ่งเล็บเบิ่งทั้งหน้ารู้พี่น้อง เบิ่งทั้งหน้าเพิ่นโน้ตัวนี้งามบ่
ถอยดีดูขาหลังถอยดีๆดูขาหลัง
เป็นสาวซ้ำน้อยครับเบิ่งเอา
เออยืนดีๆ
พุ่นนะครับโอ้เต็มจอเมืองกึ่งเลยพี่น้อง <laughs> ไม่ได้จูงไปทั้งนอกนี่ครับท้ายในคอกพี่น้องก็สิว่าจะเห็นมุมแปลกๆด้วยครับเบื้องหน้าเพิ่นรู้ป่ะ เพราะปันควายโตดโอ้หน้าผากโนดีเนาะครับตัวนี้แหม หาโนมี จอมมีขวนพร้อมเด้พี่น้องพวกเบิ้ง เบื้องหน้าเบื้องแข้งเบื้องขาเบื้องเอิกหมักผ้าเบื้องเล็บ ควายงามเกรดพรีเมียมเด้ครับนี่ พาด ตัวนี้ราคาเกินโลป่ะเนี่ยในห้อย
บ่เกินครับ
บ่เกินติ
ครับตัวนี้อยู่ห้าแสนกว่า
โอ้นี่เพิ่นเว้ากันไว้แล้วเด้ห้าแสนกว่าเนี่ยพี่น้อง
มันมันมัน มันอยู่ขายไปที่อันแบบ เมาใส่กันไหมครับ
โอ้เนี่ยโอ้เจ้าเดียวทั้งสี่ตัวนี่ทีเนี่ย
แม่นครับ
ป้าดเพิ่นก็สิ <laughs> ฟาร์มใหญ่โตมโหฬารเนี่ยในห้อย
เพิ่นว่าสิเปิดฟาร์มใหม่เด้ครับเพิ่นหัดเล่นควายใหม่ดอก
โอ้ เพิ่นก็เลยซื้อแต่ควายงามๆไว้ก่อนเนาะ
ครับเพิ่นเคยซื้อไปน้ำซองตัวแล้วล่ะเพิ่นเลย มาหาอีกเพิ่นมาจากเกาหลีไหม
เพราะว่า หาลางคนเพิ่นอยากก้าวกระโดดเด้พี่น้องเพิ่นบ่ค่อยพัฒนาเด้ครับเพิ่นเอาแบบราคาแพงๆที่เพิ่นพัฒนามาเกรดพรีเมียมแล้วไปประดับครอบประดับบารมีแม่นบ่ในห้อย
ครับผม
อย่างของเรานี่ก็เบิ่งรู้ครับสี่ตัวที่ผมถ่ายมาเนี่ยพวก แต่ละลูกผมจำจำแม่จำพ่อบ่ได้แล้วมีแต่บักพ่อดังๆแม่ดังๆแม่พี่น้อง ลูกออกมาก็เลยดังไปจังซี่แหละครับผมเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่ง รูปร่างหน้าตาเบิ่งหุ่นดูพอครับ เบิ่งหลังดูครับหลังปลาข้อคอปลาฉินจังเพิ่นว่าบ่ครับนี่ กกหางนี่ผัวพี่น้อง ไงก็มือผมอีกเดี๋ยวผัวเบิ่ง มือผมบ่แม่นน้อยๆเดี๋ยวพี่น้องครับเบิ่งเอา นี่เป็นคลิปพิเศษด้วยครับคลิป โชว์ควายงามระดับเกรดพรีเมียม ของนายห้อยเป็ดแล้วครับผมขอถ่ายให้พี่น้องได้ชมซื่อๆเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าเราบ่เปิดเพิ่นติดจองไว้แล้ว ผมว่าพ่อเกรดพรีเมียมผมก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาสายพันธุ์ควายเนาะพี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซับนี่ละ คอยรอติดตามในคลิปต่อไปเด้อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ